ได้หลายคลิป
แกล้ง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 โรตีมาแล้วค่ะ แม่ค้าโรตีมาแล้วค่ะ โมมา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  ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะโมมามา
อยู่ที่ ข้างเซเว่น แล้วก็ตรงข้ามกับตลาด
โอ้ยเรียกห้างเซเว่นบ้านนอกมากเลย
อ้าวก็มันอยู่ตรงนี้อ่ะใจพูดว่าอะไรอ่ะ
อันนี้จะมาขายโรตีเหรอคะ
มาทำตรงนี้เลย
เอาไปทำอะไรวะ
แรงมากแม่ถ่ายรูปด้วยแม่
แม่ค้ามาแล้วค่ะ
น่ะ ตึงอะแม่
แม่ค้ามาแล้วค่ะ
แรงมาก
แม่ค้ามาแล้วค่ะ
ดู ระวังมือนะจ๊ะ
เอาเรื่อง
โอ้ยมันจะไหม้ไหมนี่
ต้องแกงเรียกลูกค้าด้วยแล้วเรียกลูกค้าด้วย
มาเด้อมาเด้อเอาไม่ใช่
ต้องตะโกนอ่ะโรตีโรตี
โอ้ยแม่
โรตี เรียกโรตีดังๆเลย
ลมเลย
โอเคพอแล้วได้
แรงมาก ให้ตัวจริงทำดีกว่าอันนี้ตัวปลอม
ยังหวังอยากจะกินอยู่ ถ้าไม่กินค่อยให้โทษเอง
นี่ แม่เขาทำเร็วมาก
ใช่
ทำไมเราพลิก10 รอบเลย
ที่จริงก็ต้องพลิกก่อนเหรอ ให้มันกรอบ
นี่แม่ค้าตัวจริง นี่นั่นตัวปลอม อย่าเอาเป็นแบบอย่างเด้อ
จะหมดแล้วยังอ่ะเนี่ย เอาอยู่
ยังเยอะ
ไปแวะที่พ่อยัง
วันนี้เงียบเหรอคะ
ใช่เพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมาเออว่าแล้วเมื่อกี้ขาไปไม่เจอ
ใช่
ยังไม่เห็น
ตั้งสี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บเดียว
ตั้ง5 ทุ่มนี่แหละ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวคนมันมา
แต่
สงกรานต์หยุดไหมเนี่ย
เวลามาก็มาแป๊บเดียวหมดนะ
เออเวลามาแป๊บเดียวจริง
สงกรานต์หยุดไหมล่ะสงกรานต์
เวลาไม่มาก็ไม่มา ส่งกันก็อยู่ค่ะยังไม่กลับหรอก
ขายอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
อยู่กันเป็นเพื่อนไปก่อนเราก็ไม่ได้กลับบ้าน
เราไม่กลับจริงเหรอ
ระวังรถนะจ๊ะ
พี่มินตานกลับบ้านค่ะ
เออเยอะ